สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ กับท่านผู้มีเกียรติที่มากันอย่างล้นหลามนะครับ ด้านข้างนี้ บัตร 500 ใช่ไหมครับ ด้านหลังนะครับ โทษนะครับ โทษนะครับ คุณครับ พ่อมึงตายเหรอครับ ฮะ
คนกำลังชอบเลยพี่
คือให้ผมพูดนะครับ หยุดได้แล้ว ถ้าอยากซ้อมไปเปิดห้องซ้อมครับ
ไม่ได้ซ้อมพี่จะโชว์
โชว์ก็โชว์ใหม่ๆ นี่มันทุกคอนเสิร์ตต้องเป็นแบบนี้
อ๋อโชว์ใหม่ๆใช่ไหมพี่ขอ
เอาใหม่ๆเลย พอจะพูดเดี๋ยวมันก็ขึ้นต่ออีกพอจะพูดสวัสดีครับน่า พอจะพูดก็ขึ้นอีกแล้วสวัสดีครับจะขึ้นปั๊บน่าเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยจะไปบอกว่ายาวไป ขอครั้งเดียว
ครั้งเดียวพี่
ครั้งเดียว โปงลางเล่น5 รอบไอ้เวนก็สวัสดีทุกท่านครับข้างนอกฝนตกหนักมากใช่ไหมครับ ก็ยังมาให้กำลังใจผมนะครับ คุณแคนครับเก็บหมวกผมทีครับฟืบขอไฟสว่างนิดนึงครับเห็นจะๆหน่อยไฟสว่างกว่านี้หน่อยครับโอ้ยเยอะนะไม่ขาดทุนแล้วครับ เลยครึ่งแล้วกูสบายใจแล้วครับแคนขอแคนเอาเสื้อไปทีที่มึงก็ถอดทีละแขนทีเนี่ย
ถ้าผมฉลาดผมก็เป็นเจ้าของบริษัทแล้วสิ
แต่ผมฉลาดก็เป็นของบริษัทแล้วสิ
บอกกี่ครั้งแล้วพวกเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมันตัดให้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มันคับหรือว่าของกูมันใหญ่ก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ 2,000 นะอันนี้ 2,000 ใช่ไหมฮะนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
รอนครับ
โอ้นี่ต้นนี้ 2,000 นะหน้าตาเหมือนคนไม่มีตังค์เลยแต่แปลกนะเฮ้ยคนเรามันดูกันที่หน้าตาไม่ได้นะพี่บางทีจะไปมองกันว่าเฮ้ยมันแต่งตัวอย่างนี้หน้าตามันอาจจะไม่มีตังค์เขาเรียกผ้าขี้ริ้วห่อขี้ครับห่อทองห่อทองขอคุณกะละแมมาเหรอครับโอ้โหต้องเปิดไฟสว่างแล้วเขาดำมากเลยครับ อยู่ไหนตรงไหนอะ มาคนเดียวเหรอ แฟนเฟิร์นมาป่ะ ยังไม่มีแฟนด้วยเหรอ มองเขื่อไว้กะละแม มองเอาไว้เผื่อเจอคานแม่เอ้ย คุณอีทมาใช่ไหม ไหนอะ โอ้ ชอบมากเลย แม่ตั้งแต่แยกจากวงฟลายนี่ คุณอีทหน้าตาดีมากเลยครับโอ้ยคุณลาโลลูลูลาลาก็มานะครับ มากันครบเซตเลยนะครับดูได้นะฮะแต่อย่าจำผมไปเล่นนะฮะ ไม่ได้ไม่เอานะฮะครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้มากี่คนเนี่ย
มาตอนแรกอยากมา29ครับ
อะไรนะ
ตอนแรกจะมา29แต่มีบัตรให้4ใบครับ
สี่ใบนี้เราไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ก็อยากซื้อแต่เขาบอกว่าอยากให้มาอยากบอกว่ามาตอนแรกอยากอุดหนุนนะฮะตอนแรกอยากอุดหนุนแต่เขาบอกว่าให้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายใจดำนะครับ
ครับผมก็เลยเอาบัตรฟรีมาดู ครับ กระดากไหม อายไหมหรือว่าเราด้านอยู่แล้ว
อายครับ
อายครับไม่เป็นไร
เอาเงินตอนนี้เลยไหมครับ
อิดพี่พูดหยอกเล่นเฉยๆอิด อยากได้พี่ว่าคนมันเยอะ อิดนั่งก่อนอิดนั่งก่อนถือว่าพี่พูดผิดแล้วกัน ใครฮะ โอ้คุณโน้ตเชิญยิ้มครับสวัสดีครับโอ้อย่าไปคุยเลยบัตรฟรี โอ้คุณเจี๊ยบสวัสดีครับครับผมมึงไม่ดูเวลาหรอว่าเขาเล่นกันกี่ลำกี่เวลากี่โมงวะ ฮะไอ้พวกตลกกันมาสายกันทุกคนเลยเนี่ย ใครนะครับเอาคุณไฮายอภพรก็มาแล้วครับเอาคุณไฮายโอ้ยดาราภาพยนตร์ผมนะครับคุณไฮาย วงคำเหลานะครับนี่ บึบบับละ มาให้กำลังใจเหรอครับ อะไรนะครับอ๋อเลยครับเก็บโอ้ยังไม่มีท้องเหรอ ยังไม่ท้องยังไม่มีผัว เก็บไปเยี่ยวอย่างเดียว มาแล้วอีนี่เริ่มมาแล้วเอากับกูแล้ว ฝั่งนี้ใครนะฮะคุณพจน์อานนท์เหรอฮะ ไหนฮะโอ้โหสวัสดีคุณพจน์อานนท์ครับ นี่ก็เป็นผู้กำกับมือทองนะครับซึ่งเป็นน้องชายที่รักและเคารพมากตอนนี้ทำ เร็วๆนี้ฉายไปแต๋วเตะตีระเบิดตอนนี้ทำเรื่องอะไรอยู่ครับ
หอแต๋วแตกภาคสอง
อ๋อแต๋วแตกภาคสองภาคแรกไม่เข็ดเหรอพจน์ ซื้อบัตรป่ะหรือว่าบัตรฟรี ลืมถามว่ะ ผ่านไปได้ไงวะ พจน์ซื้อบัตรป่ะ
ไม่ได้ซื้อ
ซื้อเหรอครับ อายไหมพจน์ อ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ดูเวลากันเลยครับว่าเขาเล่นกี่โมงครับ ครับครับครับผมครับครับ แม่สวีทกันน่าดูคุณมิกกับคุณเบนซ์มาไม่เหรอ มาสองคนเหรอ อืมครับ ที่จริงมากับคุณยายด้วยคุณยายก็มาด้วยโอ้แยกจากยายมานี่จะได้สะดวก จะได้สะดวก ใครครับ คุณหอยเหรอครับ คุณหอยสารแหน่เหรอครับ มึงมาทำไมกูถามมึงจริง มึงยืนขึ้นดิ มึงยืนขึ้นดิ มึงยังกล้ามาในสถานที่ของกูอีกเหรอ ฮะ ไอ้สองทรราชนั่นอยู่ไหนไอ้เปิ้ลมึงมานี่เลย ทีมงาน